I see you got all your bags packed up and ready to leave. And I know that before you go, you probably want to say something to me, something that's on your mind. But baby, please. ยังขึ้นไม่ดังเท่าที่ควร แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเข้าใจว่าช่วงที่ผมพูดภาษาอังกฤษหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เฮ้ยพี่เขาพูดอะไร วันนี้นะฮะ เนื่องจากเรามีสมาชิกในวงเป็น ชาวเชียงใหม่เหมือนกันนะฮะ เราจะแปลท่อนที่ผมร้องเมื่อกี้นี้ เป็นคำเมืองนะครับ ไหวไหมไหวไหม เหรอแน่ใจนะ เสียงดังให้ตั้มนิดนึงได้ไหมครับตั้มไม่ค่อยมั่นใจในคำเมืองของตัวเอง จากบ้านมาหลายปี มายืนอยู่ข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกันตั้ม อุตส่าห์เอาเสื้อใส่กางเกงมาสุภาพมากวันนี้ มีใครแซวเมื่อกี้ได้ยิน ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวพี่ตู่ทวนให้รอบหนึ่งไหม Baby
ปะโทธโมสังโฆ
I see you got all your bags packed up and ready to leave.
คนนี่อย่ามานักแตะนักว่า เสียงอย่างป้อหลวงนะ
รู้สึกเหมือนอยู่ในงานบุญงานวัดยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
ภาษาเหนือเขาเรียกว่างานปอยหลวงงานปอย
งานปอยหลวง
งานปอยหลวง
แปลว่า
งานวัดอย่างคนบ้านเรา
งานอะไรนะงานยักษ์
งานวัดงานวัด
งานวัดอย่างคนบ้านเรา
คนบ้านเฮา
คนบ้านเฮาสอนพี่ตู่พูดสักคราวหนึ่งได้ไหมก่อนที่เราจะไปต่ออะไรก็ได้ที่แบบว่าเขาน่าจะกีๆกัน
สักกำหมอ
อันนี้กูรู้ไม่ใช่ โอ้เชื่อไม่ได้เลยน้องคนนี้นะฮะ มีคำหนึ่งเขาเคยสอนมาบอกแม่สาวชาวเหนืองามแต่แต่น้อง ไม่ต้องให้สอนก็ได้ เอามาต่อมา เมื่อกี้ไปถึงไหนละเอาพูดไปให้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาน้ำใหม่งง ให้ตั้มพูดนะ ต้องให้พี่ตู่พูดก่อนป่ะเราแปลป่ะโอเค
ขอโทษขโมสังโฆคนอย่ามานักตะนักว่า วันนี้ไอ้ตู่มาเชียงใหม่ครับก่อ มันมืนมาเพื่อ อย่างใดก่อขอเสียงให้ไอ้ตู่สักคำ
One, two, three, four baby ส่งเสียงหน่อยให้ตั้มนิดหนึ่งได้ไหม อย่าไม่เลยอย่า ได้โปรดอย่า ใครทำให้ฉันหวั่นไหวจะจริงอ่ะ อย่าพูดว่าใจรักฉันได้โปรดเธอ baby oh baby ว่าเธอไม่รักและไม่